สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่อยากรอคนคนนี้แล้วไม่อยากรอคอยไม่อยากเฝ้ารอไม่อยากคาดหวังกับคนคนนี้แล้วเพราะคุณรู้สึกว่าพอเวลารอคอยคาดหวังหรือทุ่มเทอะไรให้เขาไปเนี่ยสิ่งตอบแทนมามันเป็นความเสียใจมากๆเลยนะครับเพราะเขาเองก็ไม่ค่อยเห็นค่าเขาเองก็รู้สึกไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่เห็นค่าหรือไม่ยกโทษให้คุณไม่คลายความโกรธให้คุณนะเป็นลักษณะนั้นซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยแล้วในเมื่อเขาจะไม่สนใจจะไม่เห็นค่าคุณคุณรู้สึกก็ยอมแพ้ดีกว่าฉันก็เองจะเขาเองจะไปสนใจใครจะไม่มีคนใหม่ก็เรื่องของเขาเราฉันเองก็จะไปสนใจคนอื่นด้วยเหมือนกัน อันนี้นี่คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะนะสิบห้า กันยายนเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณเองก็ค่อนข้างเหนื่อยแหละและความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็ยังไม่หยุดหลุดต่อกันก็ยังมีกับการกลับมาข้องเกี่ยวทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าการกลับมาข้องเกี่ยวกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเขาอาจจะเหวี่ยงคุณพูดจาไม่ดีต่อคุณพูดจาแย่ๆใส่คุณทั้งที่คุณก็รู้สึกแบบเฮ้ย ก็ถ้าเกิดต่อให้ไม่ยุ่งกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่ใช่หรอทำไมหรือกลับมาพูดจากันดีๆกันก็ได้ไม่ใช่หรอทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเสียความรู้สึกไปแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าคราวหน้าเนี่ย เขาจะมากลับมาพูดจาดีๆคุณในฐานะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเองก็ไม่อยากไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับคนคนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ อ่ามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คุณเองก็รู้สึกว่าเออในเมื่อเขาทำอย่างเงี้ยคุณอ่ะคุณเองก็รู้สึกปล่อยวางไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรแล้วแต่จริงๆอ่ะคุณเองก็ไม่ได้เกลียดเขานะยังมองความมีความรู้สึกดีๆลึกๆให้เขาอยู่นะแต่เออก็เป็นเพื่อนกันก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะอะไรกันเลยแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเออ เขาจะทำเองก็เรื่องของเขาแล้วกันนะฉันขอเป็นตัวตนของฉันนี้แล้วกันก็ยังมีความปรารถนาดีผู้ใจ ก็ก็เหมือนว่าถ้าอยากมาพูดจาดีก็ยังอยากพูดจาดีอยู่ด้วยแต่ว่าในเมื่อเขาเองไม่เห็นความสัมพันธ์เนี่ยฉันเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งด้วยนะครับ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเหมือนว่าช่วงนี้เขามีความเครียดความกดดันเข้ามาฉะนั้นน่ะเวลาคุณมายุ่งวุ่นวายอะไรเนี่ยเขาก็มองว่าคุณมาคาดหวังนู่นคาดหวังนี่อะไรอย่างเงี้ยนะมาสมน้ำหน้าเขาหรือเปล่านะบางทีบางคนเจอ คนคนนี้คิดเอ่อคนคนนี้อาจจะคิดแง่ลบมากด้วยเนาะแต่ละคนความคิดแง่ลบมากน้อยไม่เหมือนกันนะมันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรได้ไหมนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องมาสมน้ำหน้าไม่ต้องมา เออเห็นใจไม่ต้องมาทำดีฉันไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับเธอฉันเองอาจจะก็มีความสุขได้โดยที่ไม่มีเธอเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนช่วงนี้ชาวพฤษภก็เหมือนเดิมนะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรแต่เพียงแต่ว่าด้วย ดวงคุณกับเขามันยังไม่หลุดจากกันก็ต้องมีการมาข้องเกี่ยวหรือพูดคุยหรือติดต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าพอเขาไม่ติดต่อพอเขามายุ่งวุ่นวายอะไรคุณอย่างเงี้ยมาติดต่อหรืออะไรคุณคุณเองก็ทำไม่ค่อยสนใจมันทำให้เขาค่อนข้างโมโหอะช่วงนี้เหมือนเขาอารมณ์เสียมากๆเลยไม่ว่าคุณจะมีปฏิกิริยา reaction ตอบกลับไปยังไงกับเขาเนี่ยเขาจะมองว่าคุณผิดแล้วก็ค่อนข้างใส่อารมณ์กับคุณมากๆมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อนะครับเขาเองช่วงนี้ค่อนข้างมีความกดดัน มากๆเขาเลยรู้สึกอยากเบี่ยงกับคนรอบๆตัวโดยเฉพาะคุณเขาก็อยากเบี่ยงใส่ด้วยเหมือนกันเป็นลักษณะนี้แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะไม่สนใจเขาจะเป็นยังไงเขาจะทำอะไรต่อจะมีปฏิกิริยาปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อคุณยังไงคุณจะไม่สนใจคุณก็เองรู้สึกเออช่างแม่งเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจเรื่องความสุขตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณกำลังไปสนใจอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าเออไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายคนนี้ละมาทีไรก็มีแต่ปัญหาบ้างมาทำไมก็มีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องเข้ามา อยู่ห่างๆดีกว่าไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวอะไรแล้วเขาเองเนี่ยพอเห็นพอเห็นเออคุณเองพอคุณตัดสินใจได้เนี่ยคุณเองก็เริ่มมีความสบายใจเขาเองเนี่ยช่วงนี้เหมือน พอเขาไปเคลียร์ปัญหาได้เรื่องความเครียดความกดดันต่างๆเนี่ยเขาเองก็เริ่มกลับหันมามองคุณมาสนใจคุณแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะนิ่งเงียบหายไปเลยไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายเขาหรือไม่ค่อยอยากไปข้องเกี่ยวเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับเขาอะมันทำให้เขารู้สึกว่า เออมันมีความผิดเกิดเออเขาเรียกว่าเขาเองก็มีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะใส่อารมณ์คุณมากเกินไปหรือเหวี่ยงวีนกับคุณมากเกินไปมันก็มีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นในใจเขาด้วยเหมือนกันแต่คุณเองรู้สึกว่า มองมองคนนี้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเอ้ยแบบนี้ฉันก็ไม่เอาเนาะมันเหมือนรู้แจ้งในใจว่าเออเขาเป็นอย่างนี้แหละฉะนั้นเราเราไม่ต้องยุ่งดีกว่านะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า